สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 182 นะคะ เรื่องการหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับ 10 20 30 ไปเรื่อยๆ จนถึง 90 เนาะ เรามาดูค่ะ เขาให้เด็กๆหาผลคูณข้อที่ 1 ระหว่าง 10 คูณกับ 18 เรามาดูนะคะ 2 หลักกับ 2 หลักนะคะ หนูดูตัวแรกที่หนูจะต้องสังเกตก็คือ 1 คูณกับ 18 ค่ะ 1 คูณกับ 18 ได้อะไรคะ 1 คูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น แสดงว่า 1 คูณกับ 18 ก็ได้ 18 เขียนไว้รอทีนี้หนูดู 10 มี 0 กี่ตัว 10 มี 0 1 ตัวใช่ไหมคะ หนูก็เขียน 0 1 ตัวต่อท้าย 18 ค่ะ ง่ายมากเลยหน้านี้ ต่อไปข้อที่ 2 10 คูณกับ 31 เหมือนเดิม หนูก็ต้องเอาแบ่งกันทำนะ อันแรกก็คือเอา 1 คูณกับ 31 ก็ได้ ตัวเดิมก็คือ 31 ต่อไปทีนี้หนูดู 10 มี 0 กี่ตัวคะ มี 0 1 ตัว หนูก็เติม 0 1 ตัวต่อท้าย ต่อไปข้อที่ 3 74 คูณ 10 เหมือนเดิม เอา 74 คูณกับ 1 จะได้ 74 10 มี 0 1 ตัว ก็เลยเติม 0 1 ตัวต่อท้าย ต่อไป 62 คูณ 10 เหมือนเดิมค่ะ เอา 62 ไปคูณกับ 1 ก่อน 62 คูณ 1 ได้ 62 ต่อไป 10 มี 0 อยู่ 1 ตัว ก็เลยเติม 0 1 ตัวต่อท้าย ต่อไป 98 คูณ 10 เหมือนเดิมค่ะ เอา 98 คูณกับ 1 ได้ 98 เหมือนเดิม ต่อไป 10 มี 0 อยู่ 1 ตัว ก็เลยเติม 0 1 ตัวต่อท้าย ต่อไป 49 คูณกับ 10 เอา 1 คูณ 49 จะได้ 49 10 มี 0 อยู่ 1 ตัว เติม 0 1 ตัวต่อท้ายค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 10 คูณ 55 เหมือนเดิมเอา 1 คูณ 55 ได้ 55 ต่อไป 10 มี 0 1 ตัวต่อท้ายก็เลยเติม 0 เข้าไป 1 ตัว ต่อไป 10 คูณด้วย 86 ใช่ไหมคะ อันดับแรกเอา 1 คูณ 86 ได้ 86 เหมือนเดิม ต่อไปเรามาดู 10 มี 0 กี่ตัว มี 0 1 ตัว ฉะนั้นเราก็เติม 0 1 ตัวต่อท้าย ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ 67 คูณด้วย 10 เหมือนเดิมเราเอา 67 คูณ 1 ได้ 67 ต่อไป 10 มี 0 1 ตัว เราก็เอา 0 1 ตัวต่อท้าย ทีนี้คุณครูจะทำเทคนิคลัด 7 คูณกับ 10 7 คูณ 71 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ เขียนมาเลย 71 ต่อไปทีนี้เหลืออะไรที่เรายังไม่เติม เหลือ 0 ทีนี้ดูนะคะ 10 คูณด้วย 39 แล้วเอา 1 คูณ 39 เขียนไว้รอ เหลืออะไรที่เรายังไม่เติม เหลือ 0 ต่อไป 57 คูณ 10 57 คูณ 1 ได้ 57 เหลืออะไรที่เรายังไม่เติมคะ เหลือ 0 เราก็เลยเติม 0 ต่อท้าย ต่อไป 48 คูณ 10 ได้ อันดับแรกเอา 48 คูณ 1 ก่อน 48 คูณ 1 ได้ 48 เราเหลือ 0 ตัวนี้ยังไม่ได้เติมใช่ไหมคะ เอามาเติมต่อท้าย <coughs> ต่อไป 83 คูณ 10 เอา 83 คูณ 1 ได้ 83 ต่อไปเราเหลือเลข 0 ที่เรายังไม่ได้เติมใช่ไหม เอามาเติมต่อท้ายได้เลยค่ะ ต่อไป 84 คูณ 10 เอา 84 คูณกับ 1 ก่อนค่ะ เราจะได้ 84 ทีนี้เราเหลือ 0 ที่เรายังไม่ได้เติมใช่ไหมคะ เราก็เอามาเติมต่อท้ายค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ คุณครูคันคอเนาะ ต่อไป เราจะได้ 29 คูณกับ 10 ค่ะ เราก็นำ 29 คูณ 1 ได้ 29 ต่อไปเหลือ 0 ที่เรายังไม่ได้เติมใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอามาเติมต่อท้ายค่ะ <coughs> เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้า 182 ค่ะ